สวัสดีครับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วง GLHF นะครับผมปริศชุมาลัยวงศ์ครับ
ผมสาธิตศรีกำพาครับ ชื่อเล่นชื่อตาครับ
ผมแชมป์ครับครัวจากจันทร์สำริดครับ
ผมก๊อฟครับพงศกรชื่นเจริญครับ พวกเราสี่คนนะครับก็มาจาก คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนะครับผม
นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นนักศึกษามั่วสุมกัน บนสะพานชื่อดังย่านราชวิถีนะฮะ ประเด็นนี้เกิดขึ้นเมื่อ ผู้ที่อยู่รอบสะพานนั้นนะฮะเกิด ปัญหาเห็นเด็กนักศึกษามั่วสุมกันนะฮะ ตั้งแต่ช่วงเย็นเลยนะฮะจนถึงดึกเลยฮะเพื่อนๆคิดไงกับประเด็นนี้ครับ
จากประเด็นที่ ประชาชนที่สัญจรผ่านสะพานนะครับ เช่น อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ เช่นสะพานกรุงธนนะครับผมก็จะเห็นนักศึกษา อันนี้เราจะไม่ระบุนะครับ ว่านักศึกษาจากที่ไหนหรือว่า อะไรนะครับ ก็จะมีทั้งกินเหล้า แล้วก็มีการจับกลุ่มดีดกีตาร์เล่นเพลง หรืออะไรก็แล้วแต่ซื้อของมากิน ก็จะเกิดการที่ว่า ขัดขวางการสัญจรทางเท้านะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาของสะพานเลยนะครับ
อยากทราบว่ามีความคิดเห็นยังไงกับการที่วัยรุ่นที่ไปมั่วสุมทำไมเขาถึงต้องไปมั่วสุมกันตรงนั้นด้วยคือที่อื่นก็มีไง
ผมว่านะครับ อาจจะเป็นที่แบบบรรยากาศ เพราะว่าบรรยากาศ
ลมเย็นลมเย็น
ใช่ลมเย็นมากอากาศปลอดโปร่งมากครับแถวนั้นก็
ชิล
อ๋อ
มีวิวให้ดูอีกโหทะเล
โรแมนติกโรแมนติก
แบบเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างนี้ใครๆก็อยากจะไปดูใช่ไหมครับ
ว่างั้นฮะ โอเค จะมั่วสุมต้องดูทำเลนะฮะต้องดูทำเลใช่
ใช่ครับต้องดูทำเลด้วยครับ
พวกมันเสียงหรือเปล่า
ไม่ได้ผิดที่คนนะฮะผิดที่ทำเลนะ
อ่าใช่ผิดที่ทำเลครับ
โอเคฮะ
เราผิดใช่ไหมครับเนี่ย อ่า
เมื่อเกิดการมั่วสุมก็ต้องมีการกีดขวางการจราจรใช่ไหมฮะ อยากทราบว่าชาวบ้านแถวนั้นหรือถ้าเป็นเราอ่ะเราขึ้นรถเราผ่านไปทางนั้นแล้วเรารถเราติดอ่ะเราคิดยังไงกับเขา
เฮ้ยตัวอะไร <laughs> ทำอะไรกันเล่นอะไรกัน ทำไมไม่กลับบ้านมาทำอะไรกันตรงนั้นเออใช่เวลาใช่เรื่องไหมเนี่ย
อ๋อ คิดว่ามันส่งผลกระทบกับคนวงกว้างไหม
เออ
ส่งผลกระทบกับคนวงกว้างครับ เนื่องจากว่า ถ้าเป็นนักศึกษาสถาบันไหนเนี่ยที่ไปนั่งตรงนั้นแล้วอ่ะเขาก็มองว่าสถาบันนั้นมันดูไม่ดีใช่ไหมครับ
ฮะ
ใช่ครับและอีกอย่างเนี่ย นักศึกษาส่วนใหญ่เขาก็ไม่เก็บขยะกันก็เป็นเกิดการทิ้งขยะเรี่ยราดอีก
อ๋อ
ก็เป็นปัญหาทางสังคมของชาวบ้านแถวนั้นด้วยครับ
อ๋อ นอกจากรถติดแล้วมีขยะแล้ว
ใช่ครับ
เสื่อมเสียชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยแล้ว
ครับ
มันส่งผลกระทบแทบจะทุกด้านเลยนะฮะ
ครับ
ก็อยากจะขอความร่วมมือนะฮะของนักศึกษาที่ มั่วสุมกันแถวนั้นก็อย่ากีดขวางทางจราจรเลยฮะพอดึกๆแล้วก็กลับบ้านเถอะฮะอาจจะคุยกันนิดหน่อยก็โอเคแล้วฮะ
อ่า
แล้วก็ยังมีประเด็นอีกหนึ่งประเด็นที่ขึ้นมานะฮะก็คือประเด็นการดื่มสุราพอมีการมั่วสุมก็ต้องมีหาอะไรทำใช่ไหมฮะการดื่มสุรานี้เป็นไงฮะ
อ๋อ
อร่อย
อ่าใช่ครับเอออร่อยเหรอครับผมว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพนะครับผมว่าการที่เรากินของมึนเมาเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วก็อาจจะมีทั้งผู้ชายผู้หญิงอยู่ในกลุ่มเดียวกันใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
พอตกกลางคืนพอแบบได้ feel ได้
กับบรรยากาศ
อ่าได้
อารมณ์
ใช่ไหม
ต่อเลยไปต่อเลย
บ รรยากาศดีอย่างที่ผมบอกนะครับก็อาจจะมีการดึกๆเนี่ยอาจจะมีการนั่งเป็นคู่ๆครับแล้วก็ อาจจะ
แสดงพฤติกรรม
ใช่แสดงพฤติกรรมที่ไม่สมคว
อ่าฮะ
อื
รที่แบบ
ม
ที่ยังใส่ชุดนักศึกษาอยู่เนี่ยนะฮะโอ้โห
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
คุณก๊อฟนี่เคยไหมครับ
ผมไม่เคยครับผมไม่เคยครับอันนี้ผม
ผมคุณถอดก่อนตลอดเลยใช่ไหม
อ่าใช่เอ้ยก็คือว่าแต่ในอีกแง่มุมที่ผมมองนะครับก็คือ นักศึกษาอาจจะคิดว่าแบบ เฮ้ย เรียนหนักอ่ะวันนี้เรียนหนัก
อือฮึ
ไปแบบรีแลกซ์พักผ่อนกันหน่อยไหมอย่างนี้
อืมดื่มเหล้าถือเป็นการผ่อน
ก็เลยไปใช
คลายอืม
่ อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกแง่มุมหนึ่งอีกความคิดหนึ่งของคนที่ไปเท่านั้นนะครับผม
ครับ
อืม
แต่คนอื่นที่มองเข้ามาก็อาจจะไม่เข้าใจอะฮะแล้วก็มันไม่มีใครเข้าใจหรอกครับถ้าไม่ใช่คนที่ไปทำอย่างนั้น
ใช่ อ่าใช่ครับผม
แล้วก็มันก็เป็นที่เดือดร้อนของคนหมู่มากนะฮะ
อืม
ครับ
ก็ฝากนักศึกษาแถวนั้นนะฮะ ช่วย ยังไงก็เกรงใจอ่ะ เออเกรงใจคนที่เขา มีงานมีการทำต้องกลับบ้านหรือสัญจรอยู่แถวนั้นที่ต้องอยู่แถวนั้นนะฮะเขาต้องเจอกับบรรยากาศแบบนี้ตลอด ก็ อยากจะให้เห็นใจ เคารพสิทธิของกันและกันฮะ
อืม
ครับ
อ่าแล้วก็
แล้วเป็นไปได้ไหมครับว่าทางสถาบันเนี่ยจะจัดพื้นที่ให้นักศึกษาทำกิจกรรมอะครับ
เพื่อไม่ให้นักศึกษาไปดื่มเหล้าแล้วฮะ
ใช่ครับเหมือนเล่นกีฬากันอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> มันจะช่วยได้หรือไม่ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้
จบ
ก็
ก็ฮะสำหรับวันนี้นะฮะ รายการเราก็หมดเวลาแล้วครับผมปริศชุมอะไรวงศ์ผู้ดำเนินรายการนะครับพีทนะครับขอลาไปก่อนครับ
ท่านผู้ฟังนะครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ไม่บอกชื่อไม่บอกชื่อมึง
อืม
เอ้ยพูดไปเลยพูดได้อีกเพราะเดี๋ยวเขาตัดต่อได้
อ๋อ
อ๋อ จบเลยคนเดียวเลยอ่ะ
เอาละ ก็เมื่อกี้กูสวัสดีแล้วมึงก็
เออจบใหม่จบใหม่
จบมาจบมา
ฮะ ครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาไปแล้วนะครับผมปริศชุมาลัยวงศ์นะฮะผู้ดำเนินรายการ
ครับ สาธิตศรีกำพาครับก็
ครับครับแชมป์สุรจักรครับ
ครับก๊อฟพงศกรครับ
วันนี้ผมก็ขอจบรายการไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ
เราพบกันใหม่กับพวกเรา GLHF
เจลแฮ ด
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตื่นเต้นไหม อย่าแย่งกันพูดดิวะ
เอ้ยแย่งพูดดิวะ